สวัสดีครับ ผมกิตนะครับ ผมเป็นไรเดอร์ Lalamove นะครับผม ผมเนี่ยจะใช้ชีวิตประจำวันอยู่กับมอเตอร์ไซค์เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยแปดชั่วโมงนะครับ และการขับขี่เนี่ย อย่างต่ำวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย กิโลนะครับ แล้วก็ยางเดิมของผมเนี่ยมันเริ่มจะหมดแล้วนะครับ เริ่มรู้สึกลื่นครับ แล้วรู้สึกไม่ปลอดภัย ก็เลยอยากที่จะจะเปลี่ยนยางครับ ประจวบเหมาะที่ผมไปเจอรุ่นพี่ขับ Lalamove เหมือนกันครับ ผมเห็นรุ่นพี่เขาเปลี่ยนยางเป็นยี่ห้อ Corsa ครับ รุ่น Cross-S ก็ผมเห็นแล้วสนใจมากประจวบเหมาะว่าลายยางถูกใจผมอ่าผมก็ถามรุ่นพี่ว่ายางนี้เป็นยังไงบ้างว่ามันเกาะถนนไหมรุ่นพี่บอกว่ามันเกาะถนนนะมันมันดีเลยแหละโอเคเลย ผมก็เลยสนใจที่จะเปลี่ยนเลยครับ เปลี่ยนแล้วก็ได้ใช้งานประมาณ ห้าพัน โล ผมบอกเลยว่าผมถูกใจมากนะครับ มันเปลี่ยนจากยางเดิมไปเลย ดูจากลายยางนะครับ มันออกแนวกึ่งๆนะครับ ขับขี่บนถนนทั่วไปเนี่ยโอเคครับ แล้วก็ขับขี่พวกสายลุยก็โอเคเหมือนกันครับ แล้วก็การขับขี่นะครับ ยิ่งขับขี่ในช่วงหน้าฝนด้วยลายยางนะครับ ที่มันดอกยางมันค่อนข้างที่จะเยอะและหนานะครับ แล้วร่องเนี่ยมันลึกนะครับทำให้การรีดน้ำได้ดีขึ้น แต่ว่าไม่ควรที่จะบิดเร็วเกินไปนะครับ จะไม่ปลอดภัยต่อตัวเองสำหรับราคานะครับ ผมค่อนข้างที่จะพอใจมาก เพราะว่าราคาไม่ได้แรงเลยครับ ราคานี่ค่อนข้างที่จะจับต้องได้ง่ายมากครับ ก็อยากให้เพื่อนๆนะครับ ที่กำลังมองหายางที่จะเปลี่ยนให้กับรถคู่ใจตัวเองนะครับ ผมก็มาลองยางตัวนี้ได้เลยครับ ส่วนตัวผมนะครับ ไม่ผิดหวังกับยางตัวนี้เลยนะครับผมรู้สึกประทับใจมากที่เปลี่ยนมา แล้วก็ทำให้ผมการขับขี่ผมการทำงานผมเนี่ยมันปลอดภัย save ตัวเองดียิ่งขึ้นนะครับ